สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เราก็จะมา บอกกันนะครับว่าทีแรกเนี่ยก่อนที่ ก่อนที่ Genshin Impact จะออกนะฮะว่ามัน ไอ้ค่าย miHoYo เนี่ยทำอะไรกับเราไว้บ้างนะฮะ ก็ผมจะไม่ได้เผาระบบกาชาไม่ได้เผาการ ดูดตังอะไรทั้งนั้นแหละฮะ ผมสิ่งที่ผมจะเผาก็คือคุณภาพตัวเกมของค่ายนี้นะฮะ ก็ปกตินะฮะเห็นว่าตัวเกมของ miHoYo เนี่ยไอ ตัว Genshin Impact นะฮะ มันจะ ดูไม่ค่อยกินสเปคนะฮะถ้าเกิดว่าดูจากด้านซ้ายบนนะเดี๋ยวผมปรับ โอ เอส ดี ให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยแล้วกันโอเค แถบ จี พี ยู นะฮะ แถบ จี พี ยู นะฮะจะเห็นว่า จี พี ยู load เนี่ยมัน อันที่สามนะฮะ จี พี ยู load เนี่ย มันค่อนข้างจะ ใช้ไม่ได้เยอะมากนะฮะ ก็ใช้อยู่ราวๆ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีบ้างนะฮะ เอ๊ะ โอเคขอพูดก่อนนะ โอเคมาต่อกัน ก็จะเห็น ทางซ้ายบนนะว่าผมเปิด เอ็ม เอส ไอ Afterburner แล้วก็เซตทุกอย่างให้ ดูได้ง่ายหมดแล้วนะฮะว่าเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ ก็ในตอนนี้นะครับ Genshin Impact ผม setting เป็นอย่างนี้ การแสดงผลเป็น Full เอช ดี Full Screen นะฮะ หกสิบ Frame Rate VSync ผมปิด Render Scale หนึ่งจุดหนึ่ง พอฮะ จะได้เป็นสเกลปกติ อันนี้ เงาสูงสุด เงาสูงสุด Visual Effect สุด Effect คุณภาพ Effect ก็สุด การตั้งค่าโดยรวมสูงสุด ลดรอยหยักนะครับ Anti Aliasing ที เอ เอ ก็คือสุดทุกอย่างหมดแล้วนะ Motion Blur เปิดด้วยนะ ก็โอเค ก็อยู่ประมาณนี้นะ อ๋อผมลืมอย่างหนึ่ง โอเคผมเซตใหม่ละ ก็ อ่า ทางซ้ายบนนะฮะตรง ตรงอ่าบรรทัดแรกจะเป็นของตัวการ์ดจอนะครับ ว่ามันร้อนเท่าไหร่ก็ อันแรกเป็นอุณหภูมิเฉลี่ย ของทั้งตัวชิปนะฮะส่วนอันที่สองเป็น Junction Temp ก็คือจุด hotspot ของการ์ดจอนะฮะอันที่สามเป็น จี พี ยู load อันที่สี่เป็น อ่า clock speed ส่วนอันที่ห้าเป็นการบริโภคพลังงานแล้วก็ ซี พี ยู นะครับจะอยู่ตรงตรงที่เขียนว่า Threadripper สามเก้าเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ นะฮะ ก็โอเค ตอนนี้ ตอนนี้กินสเปคไม่เยอะฮะ กระติดเดียว ติดเดียวเอง จี พี สังเกต จี พี ยู clock นะว่าไม่มีไม่มีขึ้นไปถึง หนึ่งพัน เมกะเฮิรตซ์เลยนะฮะ ถือว่าเกมนี้กินสเปคค่อนข้างน้อยนะฮะ แต่ หนึ่งพันห้าสิบ Ti ก็ไม่ใช่ว่าจะไหว ก็ โอเค ตอนนี้ หกสิบแปด องศา หกสิบแปด องศา ลองไปตรงฉากใหญ่ๆกันบ้าง ละกัน กลับที่ที่เดิม แล้วก็ดูกันนะครับว่า จี พี ยู โหลดเท่าไหร่ จี พี ยู โหลดอยู่ตรงนี้นะฮะ ขึ้นไหม โอเค รู้สึกว่าจะไม่ขึ้นด้วยนะ เอ๊ะ หรือว่าได้ อ๋อ ได้ได้ได้ โอเค แต่ก็ไม่ได้อยู่ดี <laughs> ปิดซะ ก็เดี๋ยวค่อยไปซูมเอาในคลิปแล้วกัน อืม หา ลองมองฉากใหญ่ๆดู ฉากใหญ่ๆมันจะกินสเปคนะฮะ นี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่ากินน้อยมากฮะ การ์ดจอ เจ็ดสิบ hotspot นะฮะ เจ็ดสิบ องศาเข้าไปแล้วนะฮะ Junction Temp นะฮะ ก็ เป็นการ์ด stick นะครับ ก็จะร้อนๆหน่อย โอเค อ่ะ อ๋อ มองต้นไม้ นี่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  มองต้นไม้นี่ตัวกินแล้วฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบหก ห้าสิบสาม เมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะฮะ ก็ถือว่ายังสบายๆนะ เนี่ยๆเพิ่งถึง หนึ่งพัน เมกะเฮิรตซ์ด้วยนะ เออ เฮ้ ก็ แต่ผมยังถือว่ากินสเปคน้อยอยู่นะ นี่ ซี พี ยู วิ่งอยู่ สี่ สี่ กิกนะฮะ ตอนนี้ เห็นกันว่ามันใช้ทรัพยากรเครื่องเหมือนจะไม่เยอะนะ แต่ว่าจะพาคุณออกไปดูอะไรครับ อันนี้ เอ็ม เอส ไอ Afterburner อย่า เช็คอะไรนิดนึงนะ จะพาคุณออกมาดูอะไรนิดหนึ่งฮะ คุณเห็น เห็นนี่ไหมฮะ process มันกินอยู่ประมาณ หก ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพราะมันเป็น Open World กินแรม หนึ่งจุดเจ็ด กิก กินแรม หนึ่งจุดเจ็ด กิก นะฮะ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากให้เห็นคือ นี่ฮะ ซี พี ยู usage ซี พี ยู usage นะฮะ <coughs> หกสิบสี่ thread ใช้เกือบหมด เออ คุณเริ่มเอะใจหรือยังฮะ คุณเริ่มเอะใจหรือยังฮะ หกสิบสี่ thread ใช้เกือบหมด ตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่แต่ โอ บี เอส ก็ไม่ได้กิน ซี พี ยู ผมมากเลยนะ นี่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณเริ่มเอะใจหรือยังฮะ ว่าทำไมผมถึงต้องการมาเผา miHoYo มีทีมซอฟต์แวร์ที่ผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างเก่ง สามารถเขียนระบบ Multi-Threading หรือการทำงานหลายหัวได้ดีมากๆเลย แต่สำหรับเกมนี้ผมเห็นอะไรอย่างหนึ่ง มันมักจะกระจุกที่คอพวกนี้ฮะ คอเดียว สองสาม คอเนี่ยฮะ ถ้าเกิดว่าผมเซต Affinity มัน นี่ Process Set Affinity เซตเอาไว้สักประมาณ ซี พี ยู หนึ่ง ซี พี ยู ศูนย์ ซี พี ยู สอง สี่ หก มันจะเป็นยังไง อ่า คุณเริ่มเห็นแล้วใช่ไหม นี่ โหลดค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ซี พี ยู สี่ คอ อาจจะเล่นเกมนี้ อาจจะเล่นเกมนี้ได้ แต่ว่า ซี พี ยู ซี พี ยู คุณจะสามารถใช้เล่นเกมได้แค่อย่างเดียวเท่านั้น <laughs> ใช้เล่นเกมได้นะ ซี พี ยู สี่ คอ แต่ว่าอาจจะไม่สามารถทำอะไรอย่างอื่นได้อีกแล้ว ถ้าเกิดว่าผมเซตเป็น สอง คอล่ะ สอง คอ Hyper Threading นะฮะ เป็นยังไง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบ เจ็ดสิบ หกสิบเจ็ด เออ เริ่มกิน เริ่มเห็น เริ่มเห็นความ จะเรียกว่าความหล่อยถ้วยก็ไม่ได้นะครับ ก็เขาเรียกว่ามันซอฟต์แวร์มันเขียน multi-thread มาดีนะฮะ แต่เหมือนมันเอาไปใช้ฟุ่มเฟือยไปหน่อย ถ้าเกิดว่าผมเปิด ถ้าเกิดว่าผมเปิดสักประมาณ อ่ะ สักประมาณ แปด thread ก็ สี่ core เนาะ น่ะ คุณจะเห็นอะไรที่มันผิดปกติแล้วฮะ มันจะไปกระจุกอยู่ core เดียว ก็ไม่รู้ทำไมนะฮะ มันชอบไปกระจุกอยู่ core เดียว ทั้งที่ ทั้งที่ผมเซตให้มันต้องแปด thread อะนะแปด thread มีตรงไหนบ้างแปด thread มีตรงไหนบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า ซี พี ยู เจ็ด ผมไปเซต ซี พี ยู แปด แน่ๆเลย นี่ไง เอาออกสิแปด thread นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็เท่ากับสี่ core เพราะว่า ซี พี ยู ตัวนี้มี สามสิบสอง core หกสิบสี่ thread แต่คุณดูมันกินสิฮะ จริงๆอ่ะ มันกินไม่ได้เยอะเลยนะ เพราะว่าตัวตัวเกมเองมันก็ตันแค่ หกสิบ frame rate นะฮะ แล้วมันก็ไปกระจุกอยู่ core เดียว แล้วถ้าเกิดว่ากระจุกอยู่ core เดียว แล้วถ้าผมเปิดแค่ ศูนย์กับหนึ่ง หนึ่งกับสอง thread สอง thread นะฮะ ซี พี ยู คุณใช้เต็มร้อยเลยฮะ ซี พี ยู คุณใช้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆ แต่ว่าอันนี้มัน ถ้าจะว่าอันนี้มันโอ้โห มันก็ run แค่ core เดียวดิ งั้นได้ ผมเปิด core สอง core ศูนย์ core หนึ่ง performance นี่ทำงาน สอง core แบบ no hyper threading นะครับ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดว่าผมเปิด core ที่สาม กินเท่าไหร่ อ่า เริ่มเฉลี่ยกันแล้ว เห็นไหม มันก็จะไปหนักอยู่ core เดียวนะฮะ คราวนี้ เปิด core ที่สี่ เปิด core ที่สี่ดู อ่า เฉลี่ยกันแล้ว จริงๆเกมนี้ใช้ไม่ได้เยอะเลยครับ ยิ่งเป็นภาพการ์ตูนการ์ตูนอยู่ด้วยนะ นี่ แล้วก็ ถ้าเกิดว่ามีคนสงสัย ซี พี ยู หนึ่ง Core Hyper Threading แล้วเล่นเกมนี้จะเป็นยังไง โหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่ง core นะครับ หนึ่ง core สอง thread แล้วผมจะไปลองเล่นให้ดู อ่า คุณเห็นอะไรไหมครับคราวนี้ คุณเห็นกราฟ frame rate กับกราฟ frame time ไหม นั่นแหละครับ นี่แหละครับ ที่เรียกว่าอาการคอขวดจริงๆ แล้วการ์ดจอก็อาจจะต้องรับภาระหนักมากขึ้นละ อ่า ขวดไหม ขวด ขวดครับบอกเลย frame rate ไม่เคยนิ่งเลยฮะคราวนี้ เกมภาพอนิเมะ อันจริงรายละเอียดผมว่ามันไม่ได้เยอะเลยนะ เนี่ย แต่ภาพมันโมเดลมันชัดนะครับ อ่ะโหสี่สิบเจ็ด เฟรม สี่สิบเจ็ด เฟรมนะฮะเมื่อกี้ ถ้าเกิดว่าผมเปิด ถ้าเกิดว่าผมเปิด อีกสองเทรดช่วยล่ะ เป็นยังไง อ่า นี่ เฉลี่ยกันแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็ไปเล่นดู หกสิบ เฟรม นิ่ง ๆ เลย นี่ บอกเลยฮะ สเปคที่ miHoYo กำหนดมาเนี่ย ผมถือว่ามันเกินมาก ๆ เลยนะ มันเกินมาก ๆ เลยนะครับ จริง ๆ ผมแค่ว่าแค่ Intel Pentium หรือ พวก Athlon สามพัน จี อะไรเงี้ย ผมว่ามันก็เล่นได้แล้วนะ เออ แล้วพวก Athlon สามพันสองร้อย จี อะไรเงี้ยครับ ก็เล่นได้แล้วนะ ไอ สาม นี่ยิ่งสบายเลยครับ ไอ สาม นี่ดันเกมโหด เออ ก็นี่ฮะ มันใช้ไม่ค่อยเยอะเลยฮะ ถึงเฟรมจะตกแค่ก็ตกแค่นิดเดียว นี่ นี่ แล้วการ์ดจอก็จะจะไปรับภาระหนักมากขึ้นนะฮะ จะเห็นว่าโหลดการ์ดจอมัน ค่อนข้างเพิ่มขึ้นนิดนึง บอกเลยนะครับว่าไม่ขวดนะครับ ไม่ขวดนะครับ ซี พี ยู ยังไม่เต็มนะฮะ ตอนนี้ นี่ผมเปิด สี่ เทรดมันไม่เต็มนะฮะ จริงๆ ถ้าถามว่าไปตี ไปตีอะไรสักอย่าง เล่นได้ไหม ผมบอกเลยว่า เชิญคุณทำเถอะ ยังไงก็สบาย บอกเลย แต่ถือว่ารอบนี้miHoYo แก้เกมมาได้ค่อนข้างดีนะฮะ เพราะว่า เกมก่อนหน้านี้ HonkaiImpact สาม เนี่ย เอาจริงๆเป็นเกมที่ค่อนข้างกินสเปคมากที่สุดในโลกของมือถือเลยก็ได้นะฮะ ถึงแม้จะเป็นเวอร์ชัน พี ซี ก็ยัง ดูกินสเปคมากกว่า เกม พี ซี ทั่วไปอีกนะ นรกแตกจริงๆฮะ เออ ก็ โอเคครับ ถ้าเกิดว่าเราไปเปิด เทรดให้มันใช้หมด คุณก็จะเห็นความ คุณก็จะเห็นความที่มันใช้ฟุ่มเฟือยละคราวนี้ อ่า จริงๆมันใช้ไม่ได้เยอะเลยครับ มันไปลงที่คอเดียวบ้างแหละ อะไรบ้างแหละ นี่ คราวนี้หกสิบนิ่งๆครับ นี่มันเพียงพอนะครับ ไอ สาม ก็เล่นได้ครับ กำหนดมา ไอ ห้า เนี่ยมันบอกเลยว่าสูงเกินนะ สูงเกินจริงๆ โอเค วันนี้เราจะ อย่างที่บอกนะครับ ผมจะมาเผาmiHoYoกันนะฮะ ก็ คุณก็ได้เห็น การรีดประสิทธิภาพของเกมนี้ไปแล้วใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราไปดูเกม เก่าของเขานะครับ ใช้ Engine ตัวเดียวกันเป๊ะ แต่การกินสเปคมันไม่เหมือนกัน เกมคนละแนวกันด้วย การกินสเปคไม่เหมือนกันจริงๆ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนเกมก่อน โอเค เกมที่ผมว่านี่ก็คือ HonkaiImpact สาม นี่เองนะครับ ก็ เราจะมาดูกันก่อนนะฮะ จะปล่อยมันเปิดเกมไปก่อน นี่ อย่าพึ่งสิลูก นี่ ก็ เกมนี้นะครับ ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก หรือ สิบเจ็ด ว่า อ๋อ ออกมาตั้งแต่ October ปี สองพันสิบหก นะครับ ก็อาจจะเปิด อาจจะ ใช้ Engine แบบแก้ Engine มารอบนึงละมั้ง นี่ Unity นะครับ Engine เกมนี้ใช้ Unity เลยนะครับ เกม Engine นี่ไง เป็น Unity ทรี ดี บนนี้ก็บนนี้ก็มีบอกนี่ Unity สองพันสิบเจ็ด นี่แหละครับ คือหนึ่งเหตุผลที่ว่าทำไม ใช้ได้แค่ DirectX สิบเอ็ด เวอร์ชัน พี ซี กับมือถือ เวอร์ชัน พี ซี จะได้อะไรมาอ่า จะได้อะไรเพิ่มขึ้น ก็ หนึ่ง Ultra Resolution การปรับกราฟิกแบบ Ultra สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มจากมือถือนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ คอมบางเครื่องยังสะเทือนนะครับ บอกเลย High Frame Rate Unlimited Frame Rate on พี ซี using พี ซี Game Wiki Guide อ่า ถ้าเกิดว่าเข้าไปแล้วปรับเล่นเลยจริงๆนะฮะ มันจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ Frame Rate สูงกว่า Genshin Impact เท่าตัว สาม Controller Support ก็คือตัว ตัวจอยอะครับ X Xbox พวก Xbox Xbox อ่า PlayStation สี่ อะไรเงี้ยครับ อืม DualShock เอ็กซ์ บี เอ็กซ์ บี โอ นี่อะไรก็ไม่รู้แต่เป็นของ Xbox แน่นอนนะฮะ Texture Pack พี ซี Edition Mobile High Mobile Light Mobile High อ่า Mobile ถ้าเกิดว่าเล่นในมือถือจะได้แค่ Mobile High นะครับ ก็คือปรับได้แค่ High แต่ของ พี ซี มันจะชัดกว่านี้ครับ มีปรับ Ultra ด้วย พี ซี Better Color Compression than Mobile One เขาบอกว่ามีการมีการประมวล มีการบีบอัดสีที่ดีกว่า อ่า จากเวอร์ชัน มือถือนะครับ กราฟิก เอ พี ไอ ตัวนี้ พี ซี จะเป็น DirectX สิบเอ็ด มือถือจะเป็น OpenGL อี เอส สอง ขึ้นไปนะครับ จะใช้ OpenGL อี เอส สอง หรือ สาม ก็ได้ ยิ่งเป็น OpenGL อี เอส สาม เนี่ย บอกเลยว่าภาพสวยมาก <laughs> ภาพสวยมาก บอกเลย เมื่อก่อนมันเขียนนะครับว่า อ่า เมื่อก่อนมันเขียนนะครับว่า Genshin Impact ก็ใช้ Unity เวอร์ชันนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งน่าจะใช่แหละครับ ตอนนี้ พี ซี Game Wiki ก็ที่ผมจะมาเผาเกมนี้เพราะอะไรเดี๋ยวไปดูกัน อ่า โอเค ตอนนี้ตรง เอ็ม เอส โอ เอส ดี ของ เอ็ม เอส ไอ Afterburner คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นอะไรนะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรนะฮะ
Captain on bridge.
ยังไม่เห็นอะไรนะครับ อ่า คุณเห็น <laughs> คุณเริ่มเห็นอะไรหรือยังครับ จี พี ยู โหลดมันดูสูงๆไหมครับ เมื่อกี้ อ่า ขึ้นไปถึง ขึ้นไปถึง หนึ่งพัน เมกะเฮิรตซ์ที่เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ ก็ บอกเลยครับ เกมนี้กินสเปคมากกว่า Genshin Impact หลายเท่า ทั้งที่ Engine เดียวกัน ค่ายเกมเดียวกัน ทีมพัฒนาน่าจะอันเดียวกันด้วย หรือคนละอันก็ไม่รู้ แต่ภาพเหมือนกัน รายละเอียด อันนี้รายละเอียดผมว่าเกมนี้แม่งเทพกว่า โอเค การปรับกราฟิกนะครับ ต่ำ กลาง สูง สูงสุด สูงสุดนะครับ อันนี้สูงสุด frame rate ตอนต่อสู้ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม ผมปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ จอผม เจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์แต่ผมปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ผมจะดูว่ามัน ผมจะให้ดูว่ามันกินสเปคมากขนาดไหน นั่นนี่ frame rate อื่นๆ ก็คือหน้า หน้า home หน้าเมนูอะไรอย่างงี้ครับ มันจะเป็น หกสิบ frame rate เอฟเฟกต์แสง เอฟเฟกต์แสงสะท้อน ระบบฟิสิกส์ เอช ดี อาร์ ลดรอยหยัก ลดการบิดเบือน คลื่นรบกวนอะไรเงี้ยครับ เต็มจอ ความละเอียดเต็มจอตอนนี้คือ หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ อันนี้มัน Super Resolution ซึ่งเราจะไม่สนใจนะ เราเอาเต็มจอไป ก็กด กดบันทึกไป กดบันทึกไปปุ๊บ กดกลับ ตอนนี้คุณยังไม่เห็นอะไรนะครับ มันยังปกติดีอยู่
今日の任務完了。
これで休める。
ตอนนี้มันยังปกติดีอยู่ แต่ผมจะให้คุณดูอะไรตอนเข้าด่าน ตอนนี้คุณคุณจะเริ่มเห็นอะไรสักอย่างละ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง แล้วนะครับ เราเข้าด่านหนึ่ง ลองเข้าไปในด่านสิ เดี๋ยวคุณจะเห็นสิ่งที่มันแตกต่างจาก Genshin Impact สิ้นเชิง คุณเห็นหน้านี้ใช่ไหมครับ เป็นหน้าเนื้อเรื่องซ่อนก่อน หน้านี้ render สดนะครับ ไม่ใช่เล่นๆนะครับ render สดนะครับ บอกเลย แล้วคุณเห็นนี่ไหมครับ จี พี ยู โหลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ fan Junction Temp ครับ ของการ์ดจอเอง เก้าสิบหก องศาแล้วครับ ซี พี ยู กิน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ วี แรม แปดสิบ องศา กินแรม สาม กิก วี แรม นะครับ Boost Speed ของการ์ดจอขึ้นไปถึงเกือบ สองพัน เมกะเฮิรตซ์ วิ่ง auto ไม่ได้ทำอะไรเลย วิ่งขึ้นไปถึง สองพัน เมกะเฮิรตซ์ กินไฟ สองร้อยยี่สิบห้า วัตต์ สองร้อยยี่สิบ วัตต์โดยประมาณ frame rate ห้าสิบสาม เฟรม ห้าสิบสี่ เฟรม ไม่นิ่งด้วยนะครับ ดูกราฟตรงนี้ frame time รีเรื่อยๆ ไม่มีนิ่งครับ อ่า คุณจะคุณเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ทีจัง อ่า junction temp เก้าสิบแปด องศาแล้วครับ ผมจะข้ามเรื่องไปเลยนะ คุณหน้านี้นะครับ การ์ดจอ junction temp น่ากลัวมากครับ เกมนี้บอกเลยครับ เก้าสิบ เฟรมครับ ไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ซี พี ยู ผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ วิ่ง auto สดๆอ่า ยอมใจครับ หน้านี้หน้าพวกนี้ render สดทุกหน้านะครับ ไม่ใช่ธรรมดา ซี พี ยู ก็กินมากกว่าด้วย render สด Particle ทุกอย่างนะครับ
副隊長、崩壊獣は全滅。皆さん、お疲れ様でした。
แล้ว ถามว่าการทำงานเราเป็นยังไง ผมให้คุณดูนี่เลย การ์ดจอ run เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ วี แรม กินไปเกือบครึ่งหนึ่ง แล้วก็ ซี พี ยู ซี พี ยู โดนดึงไปใช้ทุก core ทุก thread นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ก็กินอยู่ประมาณนี้ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง core นะครับ สิบสอง thread นะครับ โดนโหลด เดี๋ยวเราจะลอง ลด ลดไม่ให้มันใช้ดูนะฮะ ว่ามันจะขนาดไหนกัน อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง Access Deny ด้วย หืม หืม ไม่ให้ด้วยนะครับ เอาจริง เอาดีๆครับ หืม โคตรโหด ผมบอกเลยว่าโคตรโหด กิน สิบสอง core แล้วถ้าเกิดว่า แล้วถ้าเกิดว่าปรับแบบปิด Hyper Threading อะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง Access Deny มันไม่ให้จริงๆนะหรือว่าผมเปิดผิดตัว อันนี้ก็ไม่น่าใช่เพราะว่ามันเป็นตัวนี้ เออ ไม่ได้จริงๆครับ มัน <laughs> นอกจากว่าจะใช้เยอะไม่พอแล้วดันจำกัดไม่ได้ด้วยนะ หนึ่งแสน handle ซี พี ยู วิ่ง สี่ กิกเลยครับ ตอนนี้ทีจัง ทีจังชั่น <laughs> junction temp ของการ์ดจอขึ้นไปถึง หนึ่งร้อย องศาแล้วครับ การ์ดจอวิ่ง boost speed ตลอดเวลา เท่านี้คุณก็เห็นแล้วนะครับว่าความแตกต่างระหว่างเกม เกมก่อนหน้านี้ของเขากับเกม Genshin Impact ในปัจจุบันเนี่ย มันต่างกันขนาดไหนกันเชียวนี่ ร้อยเอ็ด องศาแล้วครับ ร้อยเอ็ด องศาแล้ว เอาเรื่องนะครับเกมนี้ถึงจะเป็นเกมโทรศัพท์ไม่ใช่ Open World นะครับ เกมเน้นเนื้อเรื่องนะครับ frame rate ก็ยังอยู่ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบห้า นะ เออ เออ เอาเรื่องเกินไปแล้วนะ
どうやら
นี่
ここが天命の防衛線か。
ทุกอย่างคือ render สดจริงๆนะฮะ จี พี ยู รันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดหน้าตรงนี้ไม่ไม่มีอะไรขยับเลยนะครับ รันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมไม่รู้นะว่าเขาเอาอะไรไปลงไว้เบื้องหลัง ที่ทำให้มันรันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ขนาดนี้ ก็โอเคฮะ สงสารคอม สงสารคอมจัดๆนะฮะ บอกเลย ก็เท่านี้ก็น่าจะเห็นเห็นกันแล้วนะครับว่า ตัวเกมของ miHoYo มัน ระยำขนาดไหนนะฮะ ก็โอเค ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดี สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ